I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอ่ะออกก้าสตูดิโอนะครับนะ ก็ตอนนี้อยู่ในอ่ะเซิร์ฟ สองพันหก ซี นะครับนะ ก็ เป็นอ่ะเซิร์ฟ น่าจะเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะ เออ โอเค อย่างแรกก็ของฟรีครับ กดไปปุ๊บ คุณก็จะได้เซตนี่ เซตที่ผมใส่อยู่นะ นะครับ ก็ได้ปืน ได้ยา ได้กระสุนนะครับ นะ โอเค แล้วป้ายข้างล่างมีอะไร ถ้าหน้ามืดให้ปั๊มยา อ๋อ ถ้าหน้ามืดให้ปั๊มยาครับ จริงๆไอยานี้มันสามารถกินได้นะ ครับ โอเค ตามนั้นนะ ก็แบบเป็นอ่ะเซิร์ฟแนว ปืนลูกซองนะครับนะ นี่อะไร กลุ่มเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี พี อี สองพันหก โอเค ตามนี้นะครับ ก็พิมพ์ไปในเฟซนะ ก็น่าจะเจอนะ โอเค ส่วนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับ อุ๊ย ใช่ไหม ส่วนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับนะ เติมเงินก็นี่ดูเอาครับ ประมาณนี้นะ อ่า Facebook ก็นี่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีบอกนะครับ นี่ Facebook สิทธิพลนะครับ โอเค ตามนั้นนะ สามารถเติมได้นะครับนะ ส่วนนี้ก็เป็นอ่ารวมวาร์ปนะครับ เป็น safe zone หนึ่งนะครับ safe zone สองนะครับ แล้วก็เลโก้ พี วี พี หนึ่งนะครับ นี่ก็อะไร ส่วนข้างล่างก็เป็นฟาร์มบอสนะครับ อุ๊ย เสียงรถ what the fuck
What? What the fuck?
โอเคครับ ส่วนนี้ก็เป็นอ่ะ เฮ้ย โหมด rank ว่ะ ห้าม ห้ามเอาเซตเก้าสิบลงครับ โอเคนะ ห้ามเอาเซตเก้าสิบลงนะ ส่วนนี้ก็ สามารถเอาอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ น้ำตาลเออ สามารถเอาน้ำตาลมาขายได้นะครับ พอขายแล้วเราก็จะได้ตังค์นะ พอมีตังค์เราก็สามารถซื้อพวกกระสุนนี้ได้นะครับ กระสุนกับยาเนาะ ก็ หน้าล็อบบี้ก็มีประมาณนี้แหละครับนะ โอเคอ่ะ ก็นี่อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็นยศ supreme นะครับนะ ก็สามารถทับดาวเปิดปิดได้นะครับนะ ก็ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ โอเค สวัสดีครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ